สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซ่งฮวด Channel เหมือนเดิม
อ่า
มือนี้มาสิบห้ามากิน ปลาคอจาก อี พี ที่แล้วนะมันเหลือมาตัวหนึ่งนี่
นี่
นี่ นี่ใบไผ่ สีวยัด
อ่า
ทำ
อ่าอย่าทำอย่าทำ
หลามปลาคอ
มีอย่างเนี้ยมันนี่
นี่
อู้ลมลมโอ้
นี่ตามเครื่อง ยังวะหัวจิงไข่
อ่า
ใบมะกรูด
ใบบักกูด
ข่า
ตะไคร้
รากผักชีกระเทียมพริกไทย
อ่า
แล้วก็ เม็ดผักชี
อ่า
อ่าข้าวสีมาปรุงนี่ ใส่เข้าไป ซอสหอย แต่เรื่องหอยนี่เป็นมากเลย
อืม
คนไทยวะ
แม่น
คนไทยมือนี้นาโตะนาโตะบอกเยอะ
ไผล่ะ เออ
ส่งตรงมาจากบ่อหินเอ่อ
เข็มราช
ขี้เกียจ ซื้อบริษัทจากบุกเกลือ ถ้าของใส่หลายมันสินัวหลายแต่ต้องใส่ทุกอย่างเกลือ รสดี
นี่ นี่แนวแซ่บอยู่เด้แนวนี่
นี่รสดีรสดี อีกว่าคุณตุ้ยจังน้อยเนาะ
เออเป็นหน่วยที่ปลาตรงไงนี่
ซีอิ๊วขาว จากสามสี่หยอ
เออ
อันนี้แม็กกี้หอมจังน้อยพ่อ
อืม
ฝาเขียว
ปลาเขียว หอมๆจักบาท เออเบิดนั่นล่ะ
นะ อันนี้พริกไทยป่น นี่สิ่งที่ขายไม่ได้
ใช่แล้วเสียบหลาย
ใส่ได้ใส่หลายโอ้โหโถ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 โอ
เออเออละใช่แล้วเสียบหลาย
้ ย อืม เข้าขยำขยำตุ้ยใส่ซอสหอยอีกเนี่ย อ่า มันทำบกแขนแห้งเข้ากับใส่ไปอีก อ่าพ่อ อยู่ขาอีกสอง
โอ้เครื่องคือเป็นได้หน่อย
ตุ้ยตุ้ยอ่าใบกะเพรากับบักพริก
เออตัวนั้นเฮาใช้
นี่เฮามัก
ห้วยยังหน่อยเลย
วิธีมัก โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะอีก โป๊ะโป๊ะ นี่ นี่สูตรเด็ดเฮาคือยัดปาก
สุดยอด
จังน้อย ยัดปาก
ใส่เพียงได้ใส่บ่ต้องเอาออก
บ่ต้องตัวนั้นนั่นเด็กน้อยกินมันสิดื้อ
เออ
เขาต้องให้ผู้ใหญ่กินใส่บ่พอ นะ พวกเครื่องพวกหยังนี่เขาสิเอา ใส่หลาม ใส่คนนี้ไปไฟตัวนี้ห้องพื้น
เอ้ย
เอา
ทั่วๆนี่ดิทั่วๆไปดิ
เออ
โอ้เครื่องเป็นได้หน่อย
บหน่อย มีใบกะเพรา หอมห่วยๆบักพริกใส่ลงไป
โอ้เสียแล้วเนาะ
เฮ้ยกระบอกเข้าใส่ได้บ่ อ้าวลงน้ำ
โอ้พอดีอยู่
ปั๊บโอ
พอดีเว้ย้
ย
เด็ดหลาย
โอ้จบปั๊บปะ ญาติเครื่องน้ำลงไป อู้หางโพจังหน่อยตายห่าเลย
เออนี่แหละสูตรสูตรแซ่บ
นี่ ใบกะเพรา
ใส่มันลงไป
อู้ไหนซับออก
เออได้อยู่นี่ แซ่บเพื่อมันเหรอ
ใบกะเพราลงไปอีก
ประสบการณ์ยี่สิบปีในการดังไฟนะครับ ทิชชู่ซุปน้ำมันติดง่ายสุดแล้ว ไม่ต้องไปหาวัตถุดิบอย่างอื่น
น้ำมันพืชเก่าบ่ได้ใส่
อ่า แมน จัดไป
เดี๋ยวติดตามส้มตอนแดงจะครึ่ง เอาลงมาเลย
ตอนนี้เขาก็มัดเรียบร้อยนะครับปิดปากมันเรียบร้อยเดี๋ยวรอรอไฟลุกนิดนึง เดี๋ยวรอมาเบิ่งกัน
ว่าไฟติดแล้วเขาเอามาพิงไว้ อ่ะ นี่ เข้ากลับด้านสี่ด้านเด้อด้านละประมาณยี่สิบนาที
เที่ยวมาเบิ่งเอา
เที่ยวมาเบิ่งเอา มาเบิ่งกิจกรรมยามว่าง มาผมสิถ่ายเองตุ้ย ตุ้ยว่าสิเฮ็ดหยังสู้ซั่น
แช่น้ำเดี๋ยวมันห่อนเนาะ
อ่ะ
โอ้แสบตา
มามื้อนี้เฮาทาน้ำสุก เฮาสิมาย่างเนื้อนอก จี้เนื้อนอกไปก้อย อ่า ใส่พริกกระเทียม ชูรส บ่ต้องมากหลายนะพี่น้องเฮาสิไปปรุงเลยเด้ น้ำปลาจักหน่อยพอ เนี่ยลงไปคลุก ใส่ชูรสใส่หยังจักหน่อย ใส่ บ่ต้องมากไปโดนก็ได้อันนี้เฮา เด้ง เพราะว่าเขาใส่น้ำปลาจะมักโดนน้ำสีเข้ม คั่นคั่นแล้วเขาก็มากองกันไว้ นี่เขาสิจี้เอา นี่ นี่ จี้เอาบ่ต้องบ่ต้องไปล้างไฟนะนี่ นี่อีกจานหนึ่งเลย เอาเดี๋ยวจังหน่อยมันสุกจะมาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวหอมมือหน่อย
มาครับ ถาลามถาลาม ก้อยเนื้อนอก เฮาเฮาบ่ย่างนะประหยัดเวลา เจียว
เอาในการมึงเลยเอา เดี๋ยวสิฮะทัพพัทพีให้พัทพี
เอาเผ็ดหรือบ่เผ็ด
พัทพีอยู่ไสวะ โอ้ยเพชรข่อยมันสิกินได้มันมีพริกหน่วยอยู่ เราซ้ำเพชรอยู่แต่มันเพชรแบบเกือบตายสิ
เผ็ดบ่หรือว่าแบบเผ็ดตายเอา
พัทพีอยู่ไสปุ๋ย
ข้าวคั่วใช่ข้าวคั่ว
เรื่องสิให้ ข้าวคั่วหน้ากระเทียมดอง นี่ข้าวคั่ว
ใช่หรือเปล่า
ใส่เข้าไปเบิดพอคุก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 
เดี๋ยวทุกคน อืม หอมความแสบขึ้นมาเลยดิ
อืม
กี่เด็ดเลยวะ
ใส่ใส่
ขาดส้ม
ผมอีกนิดนึง แล้วมันก็หอมอยู่ดิ
มันหอมมือซื้อ
พ่อเอา
เอาพักลง
พ่อบ่
เอาผักเผือกหอมแดงพริก
จะว่าดอก หอมหรอบ่ เอาหรอบ่
เอา
เอาแล้วก็เอาเด้
เอา อืม
อันนี้ อันนี้
สุดยอดคนไหนเขาเบิ่งในตี้
คือคือก้อยกับปอมบ่
ใส่เชฟมาบ่พริกบ่แม่นบ่อยู่ใส่
เดี๋ยวลูกโดดเท่าใจเย็นๆลูกโดดเท่านะ
เฮ้ย
ใส่ลงไป
เอออยู่บ่เฮ้ยบ่หัน
อืม
เงื้อไปจังไหน
อืมเด็ดแห้ง
งาผงชูรสผิดหาย
ออกสมแต่ว่าบ่เผ็ด
บักวีดมันผ่าใส่เด้อสุรสอยู่บอกซื่อ
ผงชูรสมันห้าบาทละ
หน่วยยังหน่อยบ่
ได้จอดนึงได้
นี่
อู้ตุ้ย
เด็ดเด็ด
ไป ตามมาตุ
โอ้ย
อันนี้อยู่เสร็จแล้วครับ
มือนี้พิษแพ้จะหน่อย อันนี้
นี่เย็นๆเขาท้ายนะ
ว่าล้ำล้ำปลาเข้าไปว่าล้ำปลาเข้า
เดี๋ยวเบิ่งเองมาพี่มาพี่มากินพี่ เอาเพิ่นสิกินให้เบิ่งเด้อผู้เฮ็ดเพิ่นเอา เวียดซีให้เพิ่นแหน่เวียด
มามามาไอวิทย์เฮา
เอา
ชิมมึงดูนี่ ลูกโดด คนละหน่วยเด้อ
ระวังปั่นเขาเฮียเซ็ตนิ้วตีนแตกเลยเด้อ
การกินกินสินะครับเด้อ
อืม
อืม เขาทาข้างนอก หวน
เดี๋ยวเลย
ไปถาเบื้องหลามมาดิ ถาเบื้องหลามเนาะกินก่อน ไป บังมันหน่อยพวดพี่น้องปลาแม่งโคตรใหญ่เลย
โอ้ซ้ำหำ
นี่มาเบิ้ง มา
บางเรียกว่าอย่าง
พามพาม เอ้ย สุดยอดเว้ยสามเร็จแล้วหลาม ปลาสลาม
หลามโหหลามโห
โอ้หอมดีขนาดเลย
หอมหอม
ดมดมสันซ่าเอา
ขวนเป็นขวน
โอ้พอดีเลย
ตัวจะไปว่างทิม อ่ะ มองนี้มันสำคัญเลย
มึงก็บอกใส่
อีกหมอมันคิดว่างาม
สุดยอดมันสุกอยู่พี่น้องพอดีเลย นี่ใบกะเพรา บ้าเดี๋ยวเอาสว่างให้วิศวะคนซิมก่อนนะ
ใจก็หลอ
พอดีพอดี
ดูดูหน่อยนะซ้ำ
เห็นหนาลีอยู่ฝาเลย
ได้บ่ไหมนะข้าวบุคคลธรรมดา
เขาบ่แม่นบุคคลมีชื่อเสียง
อ่า
ว่ามึงต้องกินใส่ก่อนนะ
บอดีบอดี
ยาสุมาหน้าบักพริกเลย เฮีย
เพื่อคีบพ่อ
อืม
ใส่โดดๆจังหน่อย นัวบ่
อืมเรารู้
อื
หันมาทางกว่างกันตีอีพอ
อ ตุ้ยมาตุ้ยตุ้ยตุ้ย ปุ้ยเอาปลาให้ลูกกินกันดีกว่า
จับกินเครื่อง
สุดยอดแล้วเครื่อง ตุ้ยเข้าไปใส่เนาะ
ฝีมือเนี่ยรอฝีมือ
อีกแล้วเดียวเดียว
จำจำยังถึงว่า
อิ่มอิ่มอิ่ม
จำเพื่อน
เดี๋ยว
เอ้ยโอ้ยไปกับพ่อเลยที่ไปกับพ่อเลยที่ เอ้ย ตายควันแตกอือ
อืมกับนัวมันพ่อ
ไป กด subscribe กดไลค์กดแชร์นำพ่อนะเมาแล้วไป